ก็รู้จักกับพี่มาประมาณ สัก20 ปีขึ้นได้ ผมทราบมาตลอดว่าพี่เป็นคนทำ อะไรที่เป็นประโยชน์แก่สังคม มาโดยตลอดด้วยความ ภูมิใจที่ผม ในวาระที่อายุใน60 ปีผมก็อยากจะทำบุญใหญ่สักครั้ง แต่ด้วยเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจขณะนี้ผมก็ไม่มีเป็นเงินสด
ครับ
ก็ขอ มอบรถ ที่ผมเคยทำให้ผมมีฐานะ
รถที่ทำมาหากินมา
ทำมาหากินมาผมได้ปรับปรุงมันเท่าที่ความสามารถที่ผมจะทำได้ไม่ว่าพี่ผมไป
ครับ
ใช้งบไม่เท่าไหร่ก็จะได้ แต่ผมจะดีใจมากว่า มันได้มาช่วย
ช
ให้การปฏิบัติงานของพี่
่วยคน ก็ผมรับปากว่า
ราบรื่น
รถคันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพราะว่าผมจะไปทุกจังหวัด
ครับ
คือตอนนี้ผมเดิน30 จังหวัดที่ไหนก็แล้วแต่รถคันนี้จะอยู่กับผมตลอด
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมดีใจแล้วก็ผมก็ถือโอกาสมอบกุญแจรถ
อ๋อครับ
ให้พี่ ขอบคุณครับ
แต่ยังไงเดี๋ยวต้องเชิญเพราะว่าทีวีเขาคุยกับผมอยู่
อ๋อ
ผมปากพ่วงหนุ่มกรรชัยไง
ครับผม
แล้วก็ไทยรัฐทีวีเขาบอกป๋าถ้ามีใครนั่นตอนเนี้ยคือเขาอยากจะได้ภาพว่า ผู้อยู่เบื้องหลังในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ครับก็
ช่วยเหลือศพไร้ญาติอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ค่อยชอบออกสื่อแต่ก็
คือบางครั้ง
บางครั้งก็อาจจะปฏิเสธยาก
ต้องนั่นบ้างครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ผมพยายามทุกอย่างตอนนี้คือผมพุ่งตัวผมประกาศตัวไปแล้วว่า หนึ่งผมจะทำกู้ภัยจนกว่าลมสุดท้ายหายใจครั้งสุดท้ายผมมาถึงแล้วก็สองผมไม่ขอรับเงินบริจาค ขอเป็นของ เพราะว่ามีหลายๆทีมที่มีปัญหาตรงนี้ผมก็เลยไม่อยากจะให้เกิดปัญหา
ผมก็จะได้บุญกุศลจากการกระทำของพี่ไปด้วยผมขออนุโมทนาพี่
ครับ ครับผมครับเดี๋ยวทำสีเสร็จผมจะติดสติ๊กเกอร์เลย
ขอให้ เกิดชาติหน้าจันใดครับพี่หล่อๆแล้ว
อย่างนี้ดีแล้วครับจุดขาย
ใจ
เชิญ